ที่จะรัก
วันนี้คนหนึ่งถือศิลารักษ์
ใครที่ค้นประเพณีลอยกระทงขึ้นมาเป็นคนแรก
น้องแก้ว
น้องแก้ว
ทำไมถึงทำไมถึงเป็นน้องแก้วคะ
น้องเขาเดินน้ำแก้วออกมาแล้ววง
น่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลำวงวันลอยกระท
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พระศิลารักษ์คนหนึ่งเขาได้เดินเข้าป่าไปแล้วจบเรื่องเองของพูดแบบ
ง อ้าวเขาเดินไปทำอะไรคะ
ไม่รู้ครับ
เอาเร็วทำนายเรื่องอะไรพ่อหมอ
นี่
ทำนายเรื่องอะไรอ้าว
แม่จ่ายเงินมาก็ก่อนแล้วก็ทำนายบ้างแล้วไม่แต่เปิดเงินแล้วไปอย่างนี้ทำไมก็เรียกเงินมา
อ้าว พ่อหมอ
แล้วไพ่อ่อน
ปีหน้า ฉันจะได้ขึ้นเงินเดือนกี่บาท ฉันจั่วไพ่มาใบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินมาก่อนเอาเงินมาก่อน
โอ้กี่บาท
กี่บาทก็ได้
เอา
ห้าพันจ้ะ
แล้วแต่
เอาไปบาทเดียว
โอเคก็ลดแค่แบบเดียว มา
ปีหน้าฉันจะเงินเดือนขึ้นกี่บาท
สามบาท
สามบาทเก็บไว้เถอะจ้ะ
ล้อเล่นเดินเงินขึ้นสามแสนสามแสนสามแสนเหรียญเอ้ยไม่ใช่ดิพูดผิดสามแสนสตางค์สามแสนสตางค์
สามแสนเพนนี อ่าตาเอ็มจ่ายตังค์มาก่อนจ่ายตังค์มาก่อน
อะไรเงินไว้อะไรเลย
เอา งงไปหมดแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ
อู้สาม
เรื่องอะไรคะ ให้ทำนายเรื่องอะไรคะ
เออ
อุ้ยอย่าอย่าเหยียบโอเค
ทำนายเรื่องอะไรคะ
เอ็มถ้าเอ็มจะจับพูดแล้วให้มันให้มันขึ้นเนี่ยเอ็มรู้ไหม
เออไพ่ขึ้นไม่ได้ ห้ามหันหาหน้าไพ่
เร็วๆ
ทำนายเรื่องอะไรบอกพ่อหมอ ต้องบอกก่อน
ทำนายเรื่องความรัก ที่เรามีต่อพี่ต่อไปแม่จะอ้วนกว่าพ่อกี่เซนติเมตร
เฮ้ยอ้วนมันเป็นอีกเซนติเมตรได้ยังไงเราน้ำหนักเขาวัดเป็นกิโลกรัม
ไอคนนี้ไม่รู้เรื่องขออนุญาตเก็บและไล่คนนี้ออกใจจากการทำงาน
อ่าจ่ายตังค์จ่ายตังค์เอาตังค์คืนตังค์คืนถามไม่รู้เรื่องไปวนมาใหม่เอาไปวนมา
ตั้งหุ่น
มาตา
ใหม่
ก็ตาไม่ได้จ่ายเงินให้ไหม
อ้าวเอาเหรองงไปหมดเลยพ่อหมอ
เอ็ม
อ่ะ
โอเค
เอ็มคะ
อุ้ยอย่าอย่าหันหน้าไพ่อย่าหันหน้าไพ่
พูดอะไร เอาเงินมา
อ่ะจ่ายเงินพ่อหมอพ่อหมอพ่อหมอ
เอ็มเอ็มท่านจะโกงเหรอ
พ่อหมอ พ่อหมอฉันจ่ายหนักเลยนะทำนายให้ฉันหน่อยว่าปีหน้าฉันจะถูกหวยไหมอุ้ยอุ้ยอุ๊ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยคนตาย
เออฉันหยิบใบนี้แล้วกัน ฉันหยิบใบนี้แล้วกัน ปีหน้าฉันจะถูกหวยกี่บาท
ลาลาลา
มา
ยี่ก็แล้ว
เอาหวยทั้งหมดหนึ่งบาท
ฮะ